นึกภาพกันเถอะว่ามหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์คือหัวใจของการเชื่อมโยงที่ทรงพลัง แต่การที่สมาคมนิสิตเก่าของที่นี่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แบบนี้มันอาจทำให้หลายคนสงสัยว่าการขยายเครือข่ายไปถึง 100,000 คนจะเป็นจริงหรือไม่ และมันจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยอย่างไร มาดูกันว่าฉันจะเล่าเรื่องราวนี้ออกมาอย่างไรให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ และรู้สึกอยากร่วมด้วยกันครับ เศรษฐกิจ https://www.bangkokbusiness.com/category/business/economic 17 ตุลาคม 2025 เวลา 15:07 น.นายณัฐพล รังสิตพลในฐานะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และนายกสมาคมนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์สนจังหวัดได้ขึ้นแท่นนำทีม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับวาระปี 2568 ถึง 2570 โดยเน้นการปลุกพลังเครือข่ายของผู้ที่นี่ให้กลับมาร่วมกันทำงานเพื่อประชาชน และยึดมั่นในเกียรติภูมิของจุฬาอย่างต่อเนื่อง นายณัฐพล รังสิตพล ซึ่งเป็นนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาคนที่ 34 หรือที่รู้จักกันในชื่อนายกปั้น ได้กล่าวอย่างกระตือรือร้นว่าปี 2569 เป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่สนจังหวัดจะครบรอบ 80 ปีแห่งการก่อตั้ง ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2489 ซึ่งเปรียบเสมือนต้นจามจุรีที่มีอายุยืนนานและแผ่กิ่งก้านไปไกลทั่วโลกเหมือนกับชาวจุฬาที่กระจายตัวอยู่ในทุกมุมโลกเลยครับ ดังนั้นสนจังหวัดจึงตั้งเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและช่วยเหลือสังคมมากขึ้น โดยวางแผนเพิ่มจำนวนสมาชิกจากหลากหลายอาชีพ ให้จากเดิม 18,000 คนเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 คนภายในระยะเวลา 2 ปีเพื่อเชื่อมโยงพี่น้องชาวจุฬาจากทั่วทุกมุมโลกกลับเข้าสู่สมาคม และเน้นย้ำวิสัยทัศน์ Center of Connections ภายใต้แนวคิด CU Value Mind CU Value นั้นมีจุดมุ่งหมายในการสร้างคุณค่าจากการเชื่อมโยงเครือข่าย ซึ่งนิยามผ่านตัวอักษร 5 ตัวได้แก่ V Visionary ซึ่งหมายถึงการมองการไกลวางแผนอนาคตล่วงหน้าไป 10-20 ปี A Alliance มุ่งเน้นการสร้างพันธมิตรและเครือข่ายใหม่ๆ L Legacy เพื่อสืบทอดมรดกของจุฬาและต่อยอดประวัติศาสตร์ของสนจังหวัด U Unity เน้นการเชื่อมโยงชาวจุฬาทั่วประเทศไทย และทั่วโลกให้เป็นหน่วยเดียวกัน และ E Empowerment เพื่อเสริมสร้างพลังให้กับสมาชิก และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมผ่านนวัตกรรมจากจุฬาส่วนไม้นั้นมุ่งขอ ขับเคลื่อนด้วยการใช้หัว Mindset ซึ่งคือการคิดอย่างเป็นระบบใช้เทคโนโลยี และสามารถวัดผลได้อย่างเป็นตัวเลขรวมถึงใช้ใจ Heart ที่ใส่ใจต่อสมาชิก และรับฟังความคิดเห็นทุกอย่างเพื่อนำมาปรับปรุง และพัฒนาต่อไป และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากครับ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าต่อคุณคิดว่าการขยายสมาชิกแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาสังคมไทยที่ซับซ้อนได้จริงหรือเปล่า มาดูกันว่าสนจังหวัดได้เตรียมกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อรองรับสมาชิกใหม่ๆ อย่างชูเลอร์มาร์เก็ตพิงซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในรูปแบบ News ที่รองรับสมาชิกได้ถึงหลักแสนคนทำให้ทุกคนสามารถโต้ตอบกันได้ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาและสถานที่นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อปลุกพลังรุ่น CU ตั้งแต่ CU 2500 ถึง CU 2564 เพื่อสร้างการเชื่อมโยงในระดับเดียวกันและสนับสนุนกิจกรรมรวมรุ่นต่างๆ รวมถึงการปรับปรุงฐานข้อมูลสมาชิกให้เชื่อมโยงหลายฐานข้อมูลเข้าด้วยกันเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาเข้าร่วมกิจกรรมและสมัครสมาชิกใหม่ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมหลากหลายเช่น Line Dance Jazz Dance และกิจกรรมออนไลน์ที่เหมาะสำหรับน้องๆ Gen Z รวมถึงการปรับรูปแบบการระดมทุนเข้าสมาคมใหม่ ให้บริจาคได้ผ่าน QR Code ออนไลน์อย่างสะดวกโปร่งใส และรับสิทธิประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีไม่จำกัดแค่เดือนตุลาคมเหมือนเดิม ซึ่งนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างกันนะครับ เพราะบางคนอาจคิดว่าการบริจาคออนไลน์แบบนี้จะลดความผูกพันส่วนตัวลงแต่ผมว่ามันทำให้การมีส่วนร่วมง่ายขึ้นสำหรับทุกคนที่ทำงานหนักในยุคใหม่ นายณัฐพลยังเชิญชวนให้นิสิตเก่าจุฬาและคนไทย ทั่วประเทศติดตาม และเข้าร่วมกิจกรรมในงานปิยมหาราชานุสรณ์ 2568 ผ่านเพจชูเลนในโดยร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนอาหารกลางวัน และสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของสนจังหวัดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน 2569 และเขาย้ำว่าทุกคนในจุฬาสามารถเป็น Connector ได้เลย ความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมาย 100,000 คนขึ้นอยู่กับความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะและจังหวัดประธานชมรม และตัวแทน CU ของแต่ละรุ่น เมื่อเราผนึกกำลังจนได้นั้นสนจังหวัดจะกลายเป็น Center of Connection ที่แข็งแกร่ง และช่วยขับเคลื่อนสังคมไทย ในหลายด้านเชิญมาร่วมกันสร้างให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นแรงบันดาลใจของประเทศกันเถอะ ช่องทางการบริจาคเงินสมทบทุน เนื่องในงานปิยมหาราชานุสรณ์ 2568 ขอเชิญชาวจุฬาและผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมน้อมสืบทอดพระราชปณิธานของพระปิยมหาราช พระองค์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับแผ่นดิน ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนอาหารกลางวัน และสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของสนจังหวัดผ่านระบบออนไลน์ ด้วย QR Code โดยใช้แอปพลิเคชัน ธนาคารใดก็ได้แล้วเลือก สแกนจ่ายส่องที่ QR Code หรือถ้าท่านบันทึกภาพ QR นี้ไว้ในโทรศัพท์แล้ว ก็สามารถกดเลือกภาพจากไลบรารีเพื่อเข้าสู่หน้าทำรายการ EDONATION ของมูลนิธิสมาคมนิสิตเก่าจุฬากรอกจำนวนเงินบริจาคตามกำลังศรัทธาตรวจสอบและยืนยัน นอกจากนั้นท่านจะได้รับสลิปเก็บไว้ในไลบรารีของโทรศัพท์ไม่ต้องติดต่อขอใบเสร็จ เพราะระบบจะส่งลดหย่อนภาษีให้อัตโนมัติ และสามารถตรวจสอบได้ในระบบ e-Revenue ของกรมสรรพากรภายใน 1-2 วันหลังทำรายการที่ลิงก์นี้ กรมสรรพากร https://pay.rd.go.th/road-donation/portal/for-donation?f from เท่ากับ e-filing and utype เท่ากับ t และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้นครับ คุณคิดอย่างไรกับวิสัยทัศน์นี้ มันจะช่วยให้จุฬาเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงที่แท้จริงหรือไม่ หรือบางคนอาจเห็นว่าการเพิ่มสมาชิกแบบนี้อาจทำให้ความเป็นเอกลักษณ์ของจุฬาเบลอลง บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่ และถ้ามีข้อโต้แย้งอื่นๆ อยากฟังมาก